สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเชียร์ทีมชาติไทยเพราะช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์นะครับมาติดตามความพร้อมของทีมซีเกมสถานการณ์ยุคนี้เนี่ยมันมีเรื่องของโควิดและก็อาการบาดเจ็บที่ลีกของเรายังไม่ได้ปิดจบยังมีการแข่งขันอยู่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ผมอยากเอายี่สิบรายชื่อตรงนี้ซีเกมดันเป็นรายการให้ส่งรายชื่อได้แค่ยี่สิบคนเท่านั้นนะครับและประตูเนี่ยเรากินโควต้าไปถึงสามคนแล้วผู้เล่นจึงเหลือเพียงแค่สิบเจ็ดคนเดี๋ยวไปดูแผนนี้กันหน่อยนะครับว่าระบบที่ผมคิดว่าลงตัวมากที่สุดซึ่งผมไม่รู้ว่ามาโน่จะเล่นแผนไหนบ้างผมจะวิเคราะห์จากตำแหน่งผู้เล่นที่เขาเล่นในนามของสโมสรนะครับว่าสามารถยืนตรงไหนได้บ้างครับถ้าจัดแบบนี้ยี่สิบคนนะครับผมมองที่ สี่ หนึ่ง สอง สาม น่าจะลงตัวที่สุดนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยแผนของมาโน่ในอาเซียนครับไปได้หลายแบบนะครับคือเชฟเป็นหลังสี่แต่จะเป็นได้ สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็น สี่ สี่ สอง ไดมอนด์เป็น สี่ สาม สาม มันก็ไปได้หมดฟุตบอลสมัยใหม่มันไม่เล่นแค่แผนเดียวในทุกเกมอยู่แล้วนะครับแต่ไล่ตั้งแต่ประตูหลังกลางหน้าอย่างที่เห็นนะครับมันจะมีช้อยมีอะไหล่ให้เลือกใช้งานกันพอสมควรประตูเนี่ยเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับสามคนซึ่งตองกวินก็ confirm จากคุณแป้งแล้วนะครับว่ามีชื่อในซีเกมแล้วก็ปลอกแขนกัปตันทีมคงไม่หนีไปไหนนะครับคงจะยืนพื้นเป็นมือหนึ่งด้วยเอาไปสักขนาดนี้ประสบการณ์ก็โชคโชนกับเกมในระดับอาเซียนอยู่แล้วนะครับส่วน choice สองก็จะเป็นเกียรติพลอุดมซึ่งเคยเป็นอดีตมือหนึ่งของทีมชุดนี้ในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียแล้วก็เบียดเบียดกับทางโจนัสนพพลละครพลอยู่แล้วแต่ไม่ได้มีชื่อมาในรายการนี้เพราะว่าติดเล่นให้กับสโมสรบุรีรัมย์นะครับในบอลถ้วยทั้งสองรายการนั่นก็คือช้าง เอฟ เอ คัพแล้วก็ลีกคัพอีกหนึ่งคนก็คือสุพนัทสวดส่งนะครับซึ่งยืนพื้นเป็นมือสามอยู่แล้วแหละเนื่องจากว่าเขาเองไม่ค่อยมีเกมกับทางแบงคอกยูไนเต็ดแต่ก็เป็นประตูที่มีรูปร่างดีและก็มีการอ่านเกมที่ใช้ได้นะครับจากที่ผมดูในศึกดูไบคัพเกมที่เจอกับอิรักมาดูกองหลังนะครับตำแหน่งปัญหาเลยคือแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับเรามี choice ที่เป็นอาชีพเนี่ยเพียงแค่ฝั่งละคนซ้ายยืนพื้นเลยคือจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมขวาเป็นทิติทุมพรซึ่งเอาจริงๆเนี่ยทิติมาทีหลังนาคินวิเศษชาติในตำแหน่งของทีมชาติชุดนี้ด้วยแต่ด้วยคุณภาพนะครับที่หลุดเข้ามาในยี่สิบคนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทิติมีเกมในช่วงหลังกับนครราชสีมาด้วยแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็มีความเป็นไปได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับที่ผมบอกไปเนื่องจากว่าสถานการณ์อาการบาดเจ็บและก็โควิดกันด้วยซึ่งตำแหน่งแบ็คเมื่อมีฝั่งละคนทั้งจตุรพัฒน์และก็ทิติเนี่ยแน่นอนจากยี่สิบคนนะครับก็เอาอิรฟานเนี่ยลงมาเล่นแบ็กซ้ายได้เพราะอิรฟานเนี่ยเคยออกสตาร์ทเล่นแบ็กซ้ายตัวจริงให้กับบุรีรัมย์มาแล้วในนัดแรกของฤดูกาลไทยลีกที่เจอกับสุพรรณบุรีส่วนทางขวาเนี่ยก็สามารถเอาธีรพัฒน์เลาหบุตรเนี่ยไปเล่นได้นะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์และก็แบ็คขวาส่วนตำแหน่งคู่กองหลังหรือว่ากองหลังตัวกลางเนี่ยโจทานเข็มดีล่าสุดนะครับก็มาถึงไทยแล้ว และเหมือนผมเห็นใน Facebook นี่แหละครับว่ามีแฟนบอลเนี่ยไปเจอประการหลังวัย ยี่สิบ ปีเดินกรดไหลย้อนอุ้ยขออภัยนะครับเดินเที่ยวห้างอยู่ก็ขอถ่ายรูปเอามาโพสต์ลง confirm ว่าเดี๋ยวจะมาเก็บตัวฝึกซ้อมล่วงหน้าก่อนเหมือนมาทำมินิแคมป์อะไรครับก็คงจะอยู่กับท่าเรือนั่นแหละเหมือนกับเจ้าเจษชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชที่มาจากเอสโตริลของโปรตุเกสที่มาซ้อมกับสิงห์เจ้าท่าเพื่อปรับสภาพร่างกายกันก่อนนะครับกองหลังเนี่ยถ้าเกิดจะมองถึงความอุ่นใจได้เนี่ยจริงๆแล้วอนุศักดิ์ใจเพชรกับโจนาธานเข็มดีเนี่ยก็เคยยืนคู่กันตอนชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียนัดสุดท้ายที่เจอกับมาเลเซียนะครับถ้าใครจำกันได้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนตัวและอนุศักดิ์เนี่ยก็ลงไปก็ยืนใช้ได้นะครับแต่ว่าพอไปมีภาพจำในเกมกับจีนที่แพ้ในศึกดูไบคัพเนี่ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้กระแสโซเชียลก็ถาโถมทำร้ายนักเตะคนหนึ่งไปได้เลยผมพูดเสมอนะครับว่ามันควรจะให้โอกาสกับความผิดพลาดเพียงแค่ไม่กี่ครั้งนะครับเพราะว่าผมถามจริงๆเถอะว่ากองหลังณเวลานี้เนี่ยเราก็ขาดอยู่แล้วในไทยลีกและนี่คืออนาคตนะครับอายุไม่เท่าไหร่ความสูงรูปร่างก็ดีด้วยเอาเป็นว่าถ้าเกิดซีเกมไม่ผ่านเอออันนี้ค่อยว่ากันฉะนั้นผมมองว่าโจนาธานกับอนุศักดิ์น่าจะได้ยืนคู่กันเพราะเคยร่วมงานกันมาแล้วในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียในยุคโค้ชโย่งส่วนตัวอะไหล่เนี่ยธีรพัฒน์สามารถเล่นแทนโจนาธานได้สามารถเล่นแทนอนุศักดิ์ได้และก็ยืนคู่กับอนุศักดิ์ได้ด้วยในดูไบคัพก็เห็นมาแล้วและอีกหนึ่งคนสำคัญที่พร้อม standby ในเกมที่อาจจะไม่ได้หนักจนเกินไปนั่นก็คือชนภัทรบัวพันธ์นี่ก็เป็นกองหลังที่อายุน้อยนะครับวัยย่างสิบแปดปีเป็นอนาคตของทีมชาติที่มีความสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบด้วยไปที่กองกลางตัวรับนะครับผมมองว่าเชฟ สี่หนึ่งสองสาม เนี่ยพอมีกลางรับในการเก็บกวาดหน้าลายกองหลังจะพออุ่นใจได้บ้างนะครับนั่นคือตำแหน่งของอิรฟานดอเลาะเราก็เห็นอยู่ครับว่าปิดท้องหลังพระครับไม่ได้เด่นไม่ได้ชูชาแต่เก็บกวาดงานสะอาดตลอดเลยนะครับก่อนที่จะถึงกองหลังเนี่ยเขาจะพยายามสกรีนหน้าลายไว้ก่อนแล้วก็คนที่จะเบียดโดยตรงเลยก็คือชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนี่แหละครับซึ่งต้องดูว่าถ้าเกิดร่างกายของเจษลงตัวเนี่ยจะโชว์คลาสออกมาได้ขนาดไหนเดี๋ยวผมจะขอไปดูซ้อมเหมือนกันไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่านะครับเขาจะให้ไปไหมแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปดูเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอามารายงานมาเล่าให้ฟังจากสิ่งที่สายตาเห็นก็เชื่อว่าจะได้เห็นภาพอะไรที่ดีกว่านี้แน่นอนส่วนคู่ตัวรุกนะครับดันขึ้นไปเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของวีรเทพป้อมพันธ์กับวิลเลียมเวเดเชอร์เวเดเชอร์เองเนี่ยลงมาเล่นเป็นคู่กองกลางในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าด้วยสไตล์ของเขาในศึกดูไบคัพแล้วก็จากการเล่นให้กับการท่าเรือเนี่ยเขาเหมาะจะเล่นเกมรุกและเขาเองมีความกล้าในการเล่นเกมรุกอยู่แล้วเป็นสไตล์ box to box กันนะครับคือขึ้นสุดลงสุดและมีความฉูดฉาดในการเลี้ยงกินตัวก็คิดว่าการจับคู่กับวีรเทพเนี่ยจะช่วยกดกองกลางของคู่แข่งได้เหมือนกันส่วนตัวรุกด้านบนวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับก็เล่นตำแหน่งนี้เป็นประจำแต่ช่วงหลังเนี่ยพอโค้ชเทกูซังมาทำ บี จี วรชิตกลายเป็นตัวริมเส้นไปแล้วแต่เป็นริมเส้นที่ไม่ใช่ริมเส้นธรรมชาติครับแท็กติกของทาง บี จี เนี่ยเขาใช้การเคลื่อนที่ก็ไม่รู้ว่ามาโน่จะเลือกใช้วรชิตแบบไหนขณะที่ริมเส้นซ้ายขวานะครับฝั่งซ้ายเนี่ยเอกนิษฐ์ปัญญาเป็นตัวยืนโดยมีกรวิทย์ทัศาเนี่ยจะเป็นตัว standby แล้วก็คอยสลับสับเปลี่ยนลงเล่นได้เหมือนกัน ส่วนทางขวาเบนจามินเจมส์เดวิดนะครับก็จะเป็นตัวหลักเบียดเบียดกับจักริดพาลผลที่พร้อมในการสอดแทรกผมเชื่อว่าตำแหน่งริมเส้นเนี่ยนะครับที่แบเบอร์เนี่ยซ้ายของเอกนิษฐ์เนี่ยอาจจะยืนพื้นได้ถ้าเจ้าบุ๊กไม่บาดเจ็บนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยเบียดกันได้หมดนะครับผมไม่เชื่อในคุณภาพของนักเตะทั้งกรวิทย์ทั้งจักริดแล้วก็เบนจามินซึ่งมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อยคือเล่นเนี่ยไม่เคยเต็มเกมสักทีหนึ่งในทีมชาติก็ต้องมาดูนะครับว่าเบนจามินจะโชว์ของได้จริงหรือเปล่าในซีเกมซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เตะโปรแกรมค่อนข้างโหดและก็เล่นกันถึงลูกถึงคนด้วยคู่หน้าตัวเลือกไม่มากนะครับติดมาสองคนก็นั่นแหละครับพาทริกกุสตาฟสันและก็สำรองจะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายและเอาตรงๆนะครับถ้าพาทริกอุ่นเครื่องแล้วฝืดขึ้นมาหรือว่าซ้อมแล้วเนี่ยอาจจะทำฟอร์มไม่เข้าตาโค้ชมาโน่ธีรศักดิ์เผยพิมายก็พร้อมที่จะเบียดขึ้นมาเป็นตัวหลักเพราะว่าจริงๆก็รุ่นราวคราวเดียวกันอายุไม่ได้หนีกันเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับก็ที่ผมจัดแผนออกมาแบบนี้เนี่ยเพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าผู้เล่นแต่ละคนที่อยู่ในยี่สิบคนเนี่ยสามารถเล่นตำแหน่งไหนได้บ้างเอาจริงนะครับมันควรต้องตัดตัวไปเรียบร้อยแล้วผมเล่าให้ฟังดีกว่าว่าคณะกรรมการโอลิมปิกเนี่ยเขาต้องเอารายชื่อนักกีฬาจากทุกสมาคมกีฬาเอาไป confirm นะครับกับทางฝ่ายจัดการแข่งขันของซีเกมและมันมีกำหนดการของมันอยู่คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนยังไงคุณต้องส่งครับแต่คุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ยคุณสามารถทำได้จนถึงวันที่สองพฤษภาคมเน้นย้ำนะครับวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นการประชุมของหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยของเราเนี่ยคือคุณธนาชัยประสิทธิ์ก็จะไปประชุมแล้วก็เอารายชื่อนักกีฬาทุกสมาคมเนี่ยไป confirm ว่าทุกประเภทกีฬาจะมีรายชื่อแบบนี้ตัวหลักแบบนี้สำรองแบบนี้ฟุตบอลอาจจะคนละบริบทกับกีฬาชนิดอื่นนะครับเพราะว่ามันมีฟุตบอลลีกที่ค่อนข้างจะเป็นลีกอาชีพซึ่งจับต้องได้มากกว่ากีฬาชนิดอื่นซึ่งมันเป็นคู่ขนานที่อาจจะไม่แตกต่างจากกีฬาสมัครเล่นคือลีกของฟุตบอลเนี่ยมันเตะกันทั้งปีมีทีมชาติด้วยแต่ว่าลีกของกีฬาอื่นเนี่ยมันอาจจะเป็นระดับอาชีพซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ซึ่งสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้ต่างจากฟุตบอลค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นยี่สิบคนนี้เหมือนเดิมหรือบางคนอาจจะมีกรณีหนึ่งบาดเจ็บสองติดโควิดก็เปลี่ยนแปลงแต่ผมว่ามันเปลี่ยนเยอะลำบากมากนะครับจะเปลี่ยนมาสิบคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่เห็นนักกีฬาที่ ดีกว่านี้แล้วที่ขาดจากชลบุรีไปนะครับมีบางคนที่ควรจะติดแต่ว่าอ่ะโอเคพอเห็นรายชื่อตรงนี้เอามาเรียงตามตำแหน่งเนี่ยก็รับได้ว่าจะเบียดกับชุดนี้มันก็ลำบากเหมือนกันเพราะมันมีโควต้าอายุเกินเข้ามา ประเด็นสำคัญก็คือ หลังจากวันที่สองเนี่ยทางคุณแป้งผู้จัดการทีมก็จะไป confirm อีกทีนึงก่อนแข่งหนึ่งวันไอ้ตรงนั้นนั่นแหละครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้ามีอาการบาดเจ็บ ก่อนการแข่งขันหนึ่งวันตามกฎก็เปลี่ยนได้อีกเหมือนกันและก็จะมีรายชื่ออีกสิบห้าคน standby เอาไว้ในกรณีที่มีการติดโควิดในระหว่างทัวร์นาเมนต์ซีเกมก็จะทยอยใส่ผู้เล่นเข้าไปได้ แต่ต้องใส่ตามจำนวนคนนะครับจำนวนคนที่ป่วยสมมติป่วยกันแบบยกทีมเลยเนี่ยก็เปลี่ยนสูงสุดได้สิบห้าคนว่างั้นเถอะก็ยัดไปทีเดียวเลยก็ต้องมาดูว่ามันจะเกิดเหตุการณ์หรือเปล่ายังไงต้องช่วยกันดูแลเรื่องของสุขภาพแล้วก็การกินการอยู่ด้วยนะครับการแข่งภายใต้สถานการณ์โควิดไม่ได้ง่ายเราไปดูในชิงแชมป์อาเซียนในกัมพูชาก็ดูสิครับแต่ละทีมโอ้โหนักเตะติดโควิดกันบานเบอะเลยนะครับก็ต้องดูแลตรงจุดนี้ให้ดีและผมเชื่อว่าคุณแป้งจะมีจุดเด่นในเรื่องของการดูแลคุณภาพชีวิตของนักเตะและการอัดฉีดอันนี้คือสไตล์ที่คุณแป้งเหมาะและถนัด ในบทบาทผู้จัดการทีมแต่ว่าภาคสนามเองเนี่ยผมก็ห่วงมาโน่เหมือนเดิมนะครับว่าการเก็บตัวมันไม่ได้เยอะแยะมากมายแล้วก็สภาพความพร้อมของนักเตะเองเนี่ย ลุยจากลีกมาเยอะแล้วมันจะออกรูปแบบไหนแต่เท่าที่เห็นเอาเป็นว่าไม่ได้ระแวงไม่ได้กดดันเนี่ยนะครับผ่านได้นะครับผ่านได้จะถึงแชมป์ไม่ถึงแชมป์เนี่ยผมไม่รู้แต่น้อยเนี่ยรอบแรกผมเชื่อว่าผ่านได้นะครับแล้วก็เรามาเชียร์กันแล้วกันไอ้ที่ผ่านๆไปแล้วกับเหตุการณ์ต่างๆที่วุ่นวายเนี่ยเอาเป็นว่าจบซีเกมเรามาคุยกันแล้ววางนโยบายใหม่จะเอาแบบไหนจะได้ไม่ต้องถกเถียงกันนะครับว่าอะไรคือการด้อยค่าซีเกมอะไรคือการไม่เห็นความสำคัญของการใช้เยาวชนและดาวรุ่งแต่ผมบอกเลยนะครับสำหรับซีเกมถ้ามันยังแข่งในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีผมก็เห็นควรว่า ยู ยี่สิบสาม หรือ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่มันอยู่ในไทยลีกเนี่ยจริงๆแล้วในคุณภาพมันก็มีเพราะว่าอย่างเด็กที่อยู่ชุดเนี้ยธีรศักดิ์ก็ยังไม่ยี่สิบสามกุสตาฟสันก็ยังไม่ยี่สิบสามโจนาธานก็ยังไม่ยี่สิบสามคือไม่ต้องไปตั้งเกรดอายุให้มันถอยลงไปครับเอาเป็นว่าคุณเอาโครงที่เขามีเอาไว้แต่คุณจะส่งใครไปนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องทำและก็ชี้แจงกับการกีฬาแห่งประเทศไทยชี้แจงกับคณะกรรมการโอลิมปิกไปให้มันชัดเจนส่วนเรื่องของชิงแชมป์เอเชียเนี่ยผมแถมให้หน่อยแล้วกันนะครับจากความเคลื่อนไหวที่คุณแป้งก็ได้พูดมาเนี่ยว่าเขาได้มีโอกาสทาบทามแล้วก็พูดคุยกับผู้ปกครองเด็กคุยกับน้องๆโดยตรงของนักเตะที่ค้าแข้งในต่างแดนที่เป็นทั้งนักเตะไทยนะครับที่ไปอยู่ต่างแดนแล้วก็พวกนักเตะลูกครึ่งทั้งหลายเนี่ยเอาเป็นว่าตามเคส by เคสนะครับเอาเฉพาะการติดตามล่าสุดจากข้อมูลณวันนี้ที่ผมทำคลิปนะครับมีคนที่ confirm มาเรียบร้อยนั่นคือนิโคลัสมิเคลสันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆเขามีชื่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ในความสนใจของทีมชาติไทยมาพอสมควรและเอกสารตอบกลับจากโอเดนเซ่เนี่ยผมได้ข่าวว่ามีการยืนยันมาแล้วนะครับว่าพร้อมจะปล่อยนักเตะมาให้ซึ่งนักเตะเองเนี่ยก็คงจะพร้อมกลับมาเล่นให้กับทีมชาติไทยด้วยคราวนี้ต้องมาดูขั้นตอนการดำเนินการเรื่องเอกสารก็คาดว่าคงไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าเขาอยู่ในข่ายตั้งแต่รอบคัดเลือกที่มองโกเลียและก็ในอาเซียนคัพชุดใหญ่ก็ถูกส่งลงทะเบียนไปด้วยนะครับผมคิดว่าคงจะได้เห็นฝีเท้าแน่นอนเพราะด้วยวัย ยี่สิบสอง ปีสำหรับในยุโรปเนี่ยมันหมดทัวร์นาเมนต์ระดับชาติแล้วนะครับจะข้ามไปทีเนี่ยก็คือชุดใหญ่เลยดังนั้นการมาตรงนี้เนี่ยไม่กระทบต่อโอกาสในการติดชุดใหญ่ของนอร์เวย์หากว่าเขาถูกเรียกตัวในอนาคตแต่เอาตามตรงนะครับถ้าอยู่ในโผถึงขนาดติด ยู ยี่สิบเอ็ด ของทีมไวกิ้งแล้ว ยังไม่ถูกดันขึ้นชุดใหญ่อดทนอีกไม่เกินสองปีผมให้เต็มที่เลยถ้านอร์เวย์ยังไม่เรียกไปอุ่นเครื่องกับชุดใหญ่แล้วเขาดันมาเล่นให้กับทีมไทยแล้วมีความสุขใน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียสมมุติว่าได้มารอบสุดท้ายเนี่ยนะครับอาจจะเกิดการตัดสินใจทันทีว่าขอข้ามมารับใช้ทีมช้างศึกชุดใหญ่ไปเลยก็ได้ส่วนคนที่เหลือนะครับกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรอันนี้ก็ไม่ต้องคุยกันเยอะนะครับกันเองเนี่ยก็ยังมีรายการในการลงเล่นแข่งขันให้กับเลสเตอร์ซิตี้รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีในพรีเมียร์ลีกสองในระดับดิวิชั่นหนึ่งซึ่งอย่างที่ทราบกันคนนี้รู้มือนะครับเพราะว่าเขาเลือกติดให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปแล้วแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยอายุของเขายังได้สำหรับคนนี้มาช้าแต่มาชัวร์ถ้าไม่เจ็บนะครับหรือว่าไม่ติดโควิดซะก่อนเนี่ยเอาเป็นว่าได้เห็นธนวัฒน์แน่นอนส่วนจูดเบลกองหน้าวัยสิบแปดปีของทีมเชลซีรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีเนี่ยนะครับณวันที่ผมทำคลิปล่าสุดเนี่ยนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลยังไม่ได้รับการตอบกลับจากอีเมลของสโมสรเชลซีนะครับซึ่งว่ากันตามขั้นตอนนะครับพอมันตรงฟีฟ่าเดย์เนี่ยยังไงสโมสรต้องปล่อยอยู่แล้วจะตอบช้าตอบเร็วแต่ถ้าเกิดสโมสรปล่อยต้องมาลุ้นอีกว่านักเตะเนี่ยเขาจะมีโปรแกรมในการแข่งขันกับทีมชาติอังกฤษรุ่นเยาวชนหรือเปล่าตรงนี้ผมยังไม่ได้เช็คละเอียดเดี๋ยวจะพยายามหาข้อมูลมาให้นะครับแล้วก็ต้องดูเลยว่าเขาเองเนี่ยสะดวกใจมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในชุดนี้หรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะครับผมว่าช้าเร็วโอกาสของนักกีฬาเนี่ยถ้าเขามีจุดที่สามารถไปได้ดีกว่าเนี่ยเราก็ว่ากันไม่ได้นะครับยังไงเนี่ยเขาก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขในความเป็นคนไทยอยู่แล้วแต่ณตรงนี้เนี่ยผมบอกตรงนะครับตั้งแต่ชุด ยู สิบห้า ถึง ยู สิบเก้า เนี่ยชุดเบลติดเยาวชนทีมชาติอังกฤษผมยังเชื่อลึกว่าโอกาสจะได้ตัวมาเนี่ยได้ยากแต่ถ้าเกิดได้มาต้องยอมรับว่าคุณแป้งเนี่ยเก่งจริงๆแต่ถ้าเกิดไม่ได้นะครับก็ติดต่อกันอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าเขาไปไม่ถึงดวงดาวในการไปเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในชุดใหญ่ก็ค่อยว่ากันสำหรับโอกาสในการเล่นให้กับทีมชาติไทยนะครับเอริกคาวเหมือนล่าสุดตอบกลับมาเนี่ยน่าจะไม่ได้ตัวแล้วนะครับเพราะว่าเอริกคาวก็เป็นหนึ่งคนที่ผมมองไว้ว่าเด็กวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เนี่ยนะครับเล่นให้กับทีม อาร์ฮูส จี เอฟ ในลีกของเดนมาร์กเป็นน้องชายแท้ของออสการ์คาวกองกลางของสงขลาและเขาก็ยังติดทีมชาติสวีเดนในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีด้วยอยู่ในข่ายของชุดใหญ่เลยผมบอกเลยนะครับเอริกคาวเนี่ยกับสวีเดนเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากจะได้ตัวเขาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็เดี๋ยวรอในทัวร์นาเมนต์ต่อไปแล้วกันแต่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราติดต่อเขาไว้นะครับเพราะเขาก็มีเชื้อสายลูกครึ่งไทยอยู่แล้วมันก็เป็นอะไรที่เรามีสิทธิ์ที่จะพูดและจะคุยส่วนคนสุดท้ายอย่างมาเซลซิกฮาร์ลูกครึ่งไทยเยอรมันซึ่งเป็นน้องแท้ๆของทางอเล็กซานเดอร์กาซิดิตซิกฮาร์กองกลางจากโปลิสเทโรตรงเนี้ยผมว่าสบายเด็กวัย ยี่สิบ ปีกองหน้าของทางบาเยิร์นมิวนิกเยาวชนตอน ยู สิบเจ็ด และก็ย้ายไปอยู่กับอุนเทอร์ฮักกิ้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะถูกปล่อยยืมตัวไปและปัจจุบันเนี่ยนะครับหลังจากเล่นในลีกาสี่เนี่ยเขาไปเล่นอยู่กับทาง เอส ซี โอ ซิง ในนอกลีกเป็นลีกสมัครเล่นนะครับในแคว้นบาวาเรียก็เดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่าฝีเท้าจะเป็นยังไงเพราะว่าคุณภาพของนักเตะเนี่ยถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นมันควรจะอยู่ในเลเวลที่สูงขึ้นผมก็ไม่เคยเห็นฟอร์มเขาเคยดูตามคลิปในออนไลน์เท่านั้นและณตอนนี้เนี่ยก็หาดูยากแล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในทีมใหญ่ๆอย่างไม้อาชิตพลเนี่ยเออเรายังเห็นได้บ้างนะครับจากภาพการแข่งขันในฟุตบอลพวกลีกาสี่อะไรเงี้ยฉะนั้นต้องมาดูว่า มาเซลซิกฮาร์ดเนี่ยกลับมาแล้วจะเป็นยังไงกระดูกจะเจ๋งจริงหรือเปล่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฮือฮาพอสมควรตอนที่เป็นเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเดี๋ยวมาติดตามดูกันคิดว่าเคสนี้ไม่น่ามีปัญหาเพราะการปล่อยตัวมาเป็นประโยชน์กับสโมสรด้วยนะครับเพราะกลายเป็นว่าถ้าเขามีเด็กติดเยาวชนทีมชาติเนี่ยอาจจะไปสร้างมูลค่าให้กับทีมเขาก็ได้เอาเป็นว่าตอนนี้จากห้าคนที่ติดต่อไปเนี่ยมีโอกาสแล้วก็คือมาเซลซิกฮาร์ดกันธนวัฒน์แล้วก็นิโคลัสมิเคลสันนะครับส่วนเอริกคาวกับจูดเบลเนี่ยผมมองว่าโอกาสยังไม่ใช่ตอนนี้ เพราะว่าเขากำลังไปได้สวยแต่ถ้าเกิดว่าได้มา ก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่สามารถเป็นไปได้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าตราบใดก็ตามที่เขายังไม่ได้เลือกเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่ของสวีเดนในเคสของทางเอริกคาวแล้วก็ในเคสของทางจูดเบลที่เล่นให้กับอังกฤษมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลากับการที่เขาจะมาเล่นให้กับเยาวชนทีมชาติไทยนะครับเชียร์กันต่อเพราะว่าช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมนะครับ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยในช่องทาง YouTube ขอบคุณสำหรับการติดตาม สองแสน Subscribe ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ใน Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ